วันนี้ไปซื้อของอีกแล้วนะจ๊ะ ได้มะละกอมาถูกแล้วอะ หมดไป 27.50 คือได้มะละกอมาถูกจ้า 5.91 ยูโรหน่อไม้ ลูกอยากกินแกงลาว อันนี้ใบยะนาง ซื้อหน่อไม้นี่ แคบหมูกินกับส้มตำนะจ๊ะ อันนี้หมู 5 ยูโร เครื่องต้มยำ เห็นจังเหม็นจัง ซื้อของร้านไทยเสร็จแล้วก็มาร้าน ซื้อร้านเอเชียก็มาร้านฝรั่งต่อ ร้านประจำคือถูกมาก ร้านฝรั่งหมดไป 53.84 นะจ๊ะวันนี้ ร้านฝรั่งก็มีไอติมโยเกิร์ตของบิลลี่นะจ๊ะ แล้วก็มีปลา มีขนมปังอันนี้อร่อย หมดไปแล้วจ้าวันหนึ่งของเฮา คือตัวแบบ วันนี้เรามาทำแกงเห็ดนะจ๊ะ คือลืมซื้อแครอทอ่ะเอ้ยลืมซื้อเห็ดอ่ะ ใส่แครอทลงไปนะจ๊ะ มีเห็ดอ่ะ มันต้องมีเห็ด มันจะอร่อย พูดอีกแล้วไป ใส่มั่วซั่วไป ใส่นาเวนะจ๊ะ ฝรั่งอ่ะไม่ต้องพกเงินมากินข้าวบ้าน ก็พกเงินค่ารถเมล์ไม่ใช่หรอ
เขามีการ์ดกันแต่เป้ไม่มี
เป้เดินกลับเดินมากินข้าวที่บ้านนะจ๊ะ ถ้าอยู่ไทยได้เงินทุกวันแต่ว่าอยู่ฝรั่งอ่ะเดินมากินข้าวที่บ้าน ไกลแค่ไหนก็ต้องเดินใช่ไหมพวกเด็กอ่ะ
เคยกินข้าวที่โรงเรียนได้แต่ว่า
จ่ายตังค์อ่ะ
ต้องสมัคร
เท่าไหร่ครับ
4 ยูโรทุกครั้งที่กิน
ก็วันไหนตัวเองอยากกินตัวเองก็กินดิ
มันต้องสมัครล่วงหน้า
กี่วัน
ไม่รู้ กว่าจะทำการ์ดเสร็จกว่าอะไรอีก
กินข้าวบ้านอะประหยัด
สองสามมั้ง
ไป มากเลยอะมะละกอลูกเนี้ย5 ยูโรกว่าเองนะมันถูกแล้วนะ ถ้าแบบนี้อะถูกถ้าแบบยาวอะแพง เป็นคนชอบเก็บกล่องนางบ่นจ้า คือมันดีนะเวลาของกินมันหมดอะ เห็นไหมเราเก็บกล่องนี่นี่ก็ใส่ขนมได้นี่ก็ใส่น้ำตาล เนี่ยจะแกงลาวไม่มีเห็ด
Navet, carotte.
เออยูไปดูสิ มันจะเข้ากันไหมแกงลาวยูไปใส่สารพัด อันนี้ เรากินบ่อยนะแล้วแม่ เอามาให้อีก
Carotte,
มันจะเข้าไหม
pois chiche. แค่ไม่กินใส่นี่อร่อย
เออใส่ไป เออใส่ไปเดี๋ยว